ถึงขาของเราจะสั้นแต่ก็พอจะย่างได้อยู่นะสั้นๆของเพิ่นนี่
ขา
โอ้ย จะแม่นได้การคักยังว่า สิแม่นเกิดมามีขาคืบเดียวนี่ไว้ถ้าเกาะซาเล้งคักๆละเบิ่งทรงบักกะนี่ มาท่งมื้อนี้บรรยากาศก็ดีดี ขอนอนอู่เสพบรรยากาศจักบาทก่อนเด้อ ในระหว่างที่รอกาแฟนี่ก็ได้ ก่อนที่ซุมข่อยสิพากันเฮ็ดงานได้แต่ละมื้อนั่นก็ต้องพากันจิบกาแฟก่อนเด้พี่น้อง บ่ซั้นมันสิบ่มีแฮง บ้านก็กว่าสิได้กินกาแฟแดดก็พัดออกบัดนี้ แต่ว่าแดดมื้อนี้เนี่ยมันบ่ฮ้อนเด้พี่น้อง ออกเป็นทรงสีหนาวๆด้วยซ้ำช่วงเช้านี่ จั่งใดก็ตามแต่ จิบกาแฟก่อนเฮ็ดเวียกกันก็แล้วกัน และแผนกถ้ากดดันกินปาท่องโก๋นำนี่ก็คือคักจังว่า พูดแล้วเนาะไอ้หาน่ะ โชว์สเต็ปการรับปาท่องโก๋แบบเซียนๆไปหนึ่งกลุ่ม แต่นั่งกินอยู่นี่มันก็สิมีอยู่ผู้หนึ่ง ให้กินจนว่าเบิดมื้อแล้วเพิ่นก็ยังเฝ้าคือเก่า แม่นมันเป็นจั่งใดล่ะลูกสาว ก็สิบ่ให้ป๊าป๊ากินแหน่บ่ ถั่วดินนี่ก็ได้ แนวกินของเจ้าของก็เต็มอาญะอยู่หั่น บ่ได้เลยเด้เนาะน่ะ เพิ่นนี่เห็นปากดิ้นแหน่ก็บ่ได้ อิ่มแล้วก็ไปหาหลับหานอนพุ้นน่ะ และนี่คือสภาพการนอนของลูกสาวข่อย ด้วยความบรรยากาศมันดีหรือใด นางก็เลยมานอนเอาขี้โผพึ่งลม แล้วนางก็นอนท่านี้ไปตั้งว่าเป็นครึ่งชั่วโมง จนว่าแดดไล่เพิ่นค่อยย่างลุกหนี ลูกผู้ใดนอนแปลกๆคือลูกข่อยแน่ มาเว้าสู่ข่อยฟังแน่เด้อ มันแปลว่าหยังซั้นเด้นอนท่า แล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเจ้าของต่อดอก ซึ่งสำหรับมื้อนี้นั่นข่อยก็สิไปหาตัดหญ้า ส่วนดาวพระศุกร์น่ะ ข่อยก็แต่งให้นางเอาเฟียงไปปกป่าข่ากับป่ากระเจียวไว้ หลายคนก็สิสงสัย เอ้า ป่ากระเจียวข่อยโผล่มาแต่ไส ซุมเก่าที่ข่อยสั่งมาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะพี่น้อง ย้ายหม่องว่าแม่น 88 ปิ้นละนี่ ซึ่งข่อยก็คิดว่าได้หม่องนี้ล่ะเป็นหม่องถาวรแล้ว คือสิบ่ได้ย้ายน้องๆไปไสดอกติ ก็ภาวนาให้เป็นจั่งซั้นเด้อ กว่ามันสิลงตัวอันใดก็ได้ ขี้คร้านย้ายแล้วล่ะ ห่าลางเทื่อหั่น และด้วยความที่เวียกของข่อยหั่นมันก็แล้วก่อนดาวพระศุกร์เนาะ นางก็เลยใส่ให้มาเอาเฟียงก้อนสุดท้ายออกให้แน่นี่ อันก็สิว่าน่ะบ่แม่นหยังดีพี่น้อง นางเห็นขี้เข็บกับแมงงอดกองกันอ้วกยวกอยู่ นางก็บ่รู้ว่าสิจัดการด้วยวิธีการใด คันเคลียร์แล้วขี้เข็บมันแล่นมาใส่ นางย้านนางได้ล่ำมันน่ะนะ นี่ก็แฮงแต่เป็นวันพระ สิฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ย้านเป็นกรรมเป็นเวรของเจ้าของอีกล่ะ ก็เลยได้เอิ้นข่อยมาเฮ็ดเวียกซอยว่าซั่นว่า แต่เรียกอีกนัยหนึ่งก็คือโตล่อตัวที่สองหั่นล่ะ คาเทื่อซุมขี้เข็บแมงงอดมันสับสน เหลียวเห็นคนหลายมันอาจสิเลือกแล่นหนีมากกว่าสิตอดหั่นน่ะนะ พูดแล้วเนาะ ข่อยคิดว่า อีพี่น้อง โตขี้เข็บอะ ป๊าด โตบักใหญ่ ว่ามันยาวเป็น 10 เซนพู้นแหล้วนี่ และอันความลูกสาวข่อยนี่ก็อ้วนอัวดีเป็นตาหน่าย ว่าเราก็ใส่เบิ่งดูเฒ่า เจ้านี่ก็เคลียร์เล่นเคลียร์หัวอยู่หั่น นี่เห็นบ่หั่น แล้วแล้ว อู้ ต้องให้ถึงมือ เออ จังซี่เด้อเนาะ เขาจังว่าพระเอกมักมาตอนสุดท้ายนะ เอ เอาความดีใส่กับของมับๆ เกินข่อยนี่บ่มีแล้ว สงสัยสิแม่นผลข้างเคียงจากการกินหน่อไม้เด้อเนาะ เว้าแล้วก็พากันไปหาเฮ็ดเวียกของเจ้าของต่อก่อนดอก หว่างหั่นก็พากันเอาเฟียงไปคลุมกระเจียวแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการเอาเฟียงไปคลุมข่าโตบาดที่นี่ หลักๆที่ข่อยเอามาคลุมไว้นี่ก็บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง เอามาบังหญ้าจากแสงแดดไว้ ข่อยละนายหลาย ตัดไปอยู่ไวๆละโป่งไวขนาด งามกว่าผักข่อยอีกต่างหากอันหญ้านี่ เฮ็ดเวียกเมื่อยๆก็ขอนั่งเสพบักโม่จักบาทกันเด้อ ความเพิ่นนี่ก็มักแล่นนำดากเฮาอยู่ไวๆ สิแม่นเมื่อยหลายลิ้นห้อยเลย ใส่เบิ่งกันนะ บักหล่ามาลองใส่แว่นโกโก้จักบาท
โอ้โห
สุดหล่อ ตอนใส่ว่าหล่อแล้ว ตอนถอดแฮ่งหล่อคัก อันแขนเหี้ยนๆของเพิ่นหั่น โอ้ย จะแม่นคันแข้วมึงหลาย เอ้า ไปๆ เซากวนดอกซะนะ เพราะว่าป้าๆก็สิไปหาเฮ็ดเวียกของเจ้าของให้มันแล้วคือกัน กว่าสิพากันเฮ็ดแล้ว ก็เล่นซะจนปวดแอวอยู่นะ ซึ่งในการใส่เฟียงมื้อนี้ของพวกข้อยนั้นก็ใส่ไปอยู่ที่สองก้อนนี่แหละพี่น้อง ส่วนเฟียงที่เหลือนั่น ดาวพระศุกร์นางบอกสิย้ายหม่องไว้เอาดอก นี่เลยจ้า จุดที่เราจะไว้เฟียง เอามันหม่องข้างส้วมนี่ละวะ เอาไว้ไสก็ตามแต่ดอกล่ะ ว่าแต่อย่าให้แมงงอดมาแล่นเข้าส้วมก็เป็นพอ หอบเฟียงมาครบเบิดซุอันแล้ว ก็ทำการเอาผ้าคลุมห่อไว้อย่างดี เหมาะเลยบัดนี้หม่องสะสมแมงงอด